สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าเปิดทำการซื้อขายในแดนสีเขียวนะคะ หลังจากนั้นก็สวิงตัวเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกนะคะ ก็ปิดในช่วงครึ่งเที่ยงค่ะ ย่อตัวลงมาติดลบซะแล้วนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายคึกคักเลยทีเดียวนะคะ ครึ่งวันปาเข้าไปแล้ว สามหมื่น ล้านบาทค่ะ แต่ว่าช่วงติดลบของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยในช่วงภาคครึ่งเที่ยงที่ผ่านมายังถือว่าติดลบเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ ลบไม่ถึงหนึ่งจุดค่ะที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดพอดีนะคะ แต่ว่ามีจุดที่ติดลบลงไปหนักที่สุดคือประมาณ สามจุดสี่หก จุดนะคะ จุดที่บวกสูงสุดค่ะ ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดสามสอง จุดนะคะ ขึ้นไป ห้า จุดค่ะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ปตทมาต่ออีกวันนะคะ วันนี้ขึ้นมา เก้า บาทค่ะ คุณผู้ชม สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะคะ ราคาล่าสุดยืนที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตามติดด้วยตัวของอิตาเลียนไทย เดเวล็อปเมนต์นะคะ เผลอแป๊บๆขึ้นมายืน หก บาทถ้วนแล้วค่ะ ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทรูขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ยืน สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ เจสมินขึ้นมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาล่าสุดของ แจ๊ส อยู่ที่ เจ็ด บาท ห้าสิบห้า สตางค์ และ พี ที จี ซี นะคะ ราคาล่าสุดค่ะ ขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ ยืนที่ หกสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ มูลค่าการซื้อขายครึ่งวันนี้ สามหมื่นสามพัน ล้านบาทแล้วนะคะ เรามาดูที่ตลาดหุ้นต่างประเทศค่ะ ฟิวเจอร์ในฝั่งสหรัฐล่าสุดนะคะ อยู่ในแดนสีเขียวค่ะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ขึ้นมา สี่สิบ จุด NASDAQ บวก สิบสอง เอส แอนด์ พี บวก สี่ ฝากฝั่งของยุโรปนะคะ ฟิวเจอร์เขียวเช่นกันค่ะ ฟุตซี่ลอนดอนบวก ยี่สิบสี่ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศส ยี่สิบ แดชโรมานี หกสิบสาม หกสิบแปด จุดค่ะ ข้ามมาที่ภูมิภาคเอเชียค่ะ คุณผู้ชมคะ โตเกียวล่าสุดบวก แปดสิบเจ็ด จุดนะคะ สิงคโปร์บวก สี่ จุดค่ะ ฮั่งเส็งฮ่องกงย่อตัวลงไป ห้าสิบเอ็ด จุด เวไต้หวันบวก ยี่สิบเอ็ด จุด อินโดนีเซียลบ ยี่สิบสี่ จุดนะคะ มาเลเซียบวก หนึ่ง จุด ตลาดหุ้นของโซลเกาหลีขึ้นมา สาม จุดค่ะ กลับมาที่เซ็ตอินเด็กซ์บ้านเรากันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ พอดีเลยนะคะ ขึ้นมารอบนี้ไม่รู้ว่าจะพักต่อไหมนะคะ หรือว่าโอกาสที่จะขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบนี้จะเห็นกันเลยนะคะ ก็ต้องไปฟังมุมมองของนักวิเคราะห์กันค่ะ อยู่ในรายการกับเรานะคะ เป็นนักเทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ เรานั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณธีรศักดิ์คะ เซตในช่วงภาคเช้านี้นะคะ ก็สวิงตัวไปมาเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงนะคะ
ครับ
มุมมองคุณธีรศักดิ์มองยังไงคะ มองพักฐานหรือมองขึ้นต่อคะ
ในภาพใหญ่นะครับผมยังให้น้ำหนักว่าตัวของ
ค่ะ
Set Index นะครับยังมีความเสี่ยงนะครับที่จะย่อตัวลงนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงสั้นตอนนี้เนี่ย Set Index กำลังเลือกทิศทางอยู่นะครับที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดตรงนี้แหละครับถ้ามีการดีดตัวขึ้นนะครับในแง่ของ Set Index เนี่ยจะมีโอกาสนะครับจากชาร์ตนะครับ ตัวของ Set Index เนี่ยจะมีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่ง พันหกร้อย นะครับแล้วก็มีโอกาสทำ
ค่ะ
new high นะครับไปแถวแถวบริเวณ หนึ่งพัน นะครับหกร้อยยี่สิบ จุดนะครับสำหรับตัวของ Set Index นะครับ
อันนี้เป็นภาพใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดในรอบนี้จะเป็นแนวต้านเหรอคะ
ครับผม จะเป็นเป้าหมายในการขึ้นนะครับถ้า Set Index เนี่ยมีการเลือกทางแล้วก็ทะลุผ่าน
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดขึ้นไปได้นะครับ
อ๋อถ้าเลือกทางใช่ไหมคะก็คือในกรณีที่ขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้เป้าหมายถัดไปคือ
ใช่ครับ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ
ครับผม
แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าเกิดยืนไม่ได้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ
ก็ในแง่ของแนวรับนะครับที่เราต้องจับตาก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับ
ค่ะ
ที่ Set Index เนี่ยลงไปทดสอบแล้วก็มีแรงซื้อกลับในช่วงสั้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับถ้าหลุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดลงไปนะครับสำหรับตัวของ Set Index นะครับในแง่ของความเสี่ยงนะครับ Set Index จะมีแนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะครับแต่สิ่งที่ต้องพิจารณาต่อก็คือถ้า Set Index เนี่ยมีสัญญาณขายเกิดขึ้นนะครับในรอบนี้ที่ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย Set Index ไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นในแง่ของความเสี่ยงถ้ามีการลงในรอบถัดไปนะครับถ้าสมมุติว่ามี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับภาพใหญ่ที่ต้อง จับตาก็คือ Set Index จะมีโอกาสทำ New Low นะครับหลุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ว่าในแง่ของตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการไซด์เวย์นะครับเพื่อเลือกทิศทางเพราะว่าด้วยมูลค่าการซื้อขายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาถึง สามหมื่น ล้านบาทในช่วงเช้านะครับซึ่งทั้งวันเนี่ยก็น่าจะอาจจะมีโอกาสขยับขึ้นไปแถวๆ หกหมื่น ล้านบาทซึ่งเป็นมูลค่าการซื้อขายที่สูงมากเพราะนั้นถ้าทิศทางนะครับตลาดในช่วงบ่ายหรือว่าวันจันทร์นะครับเลือกขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะทำนิวไฮใหม่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเลือกลงนะครับซึ่งเรายังให้น้ำหนักในแง่ของการที่ Set Index ยังมีความเสี่ยงที่จะย่อลงเพราะนั้นในแง่ของการลงนะครับจะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดครับผม
ค่ะ New High ใหม่นี่คือ
ก็ต้องมองแนวต้านนะครับไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ที่เป็นกรอบขาขึ้นของ Set Index ครับผม
ค่ะดูจากต่างชาติก็ซื้อหุ้นขนาดใหญ่ก็มาพลังงานก็มาดูโอกาสขึ้นมีไหมคะ
ก็ต้องรอให้ทะลุผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดขึ้นไปนะครับก็คือมี
ค่ะ
New High ในช่วงสั้นเนี่ย Set Index จะมีโอกาสขยับขึ้นต่อครับผม
ค่ะอย่างนี้กลยุทธ์ทำยังไงดีคะเหมือนกำลังรอเลือกข้างอยู่เลยค่ะ
ใช่ครับในแง่ของตอนนี้นะครับเรายังแนะนำให้เน้นไปที่การเก็งกำไรในหุ้นรายตัวนะครับหรือว่าหุ้นที่มีการปรับตัวลดลงนะครับในหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยคิดว่ายังเป็นจังหวะที่เข้าซื้อได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมสนใจนะครับจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรซะมากกว่านะครับอย่างตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อ่า
หุ้นนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปแนะนำกันที่ช่วงสองก็ได้นะคะแต่ว่ากลยุทธ์ในช่วงนี้ก็คืออาจจะรอหุ้นที่อาจจะมีโอกาสไซด์เวย์ลงมา
ได้ครับได้ครับ ใช่ครับ
นะปรับฐานลงมาก่อน
ครับผม
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนละกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี และเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นในรายการ Stop Loss ช่วงที่สองค่ะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นนะคะ คุณผู้ชมคะทยอยโทรเข้ามากันค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ ช่วงนี้จะไปที่หุ้นเด่นแนะนำกันก่อนนะคะ กลยุทธ์ในช่วงนี้ถ้าหากว่าอยากจะลงทุน คุณธีรศักดิ์แนะนำหุ้นเด่นเป็นหุ้นตัวไหนคะ
ในแง่ของจังหวะตอนนี้นะครับผมยังคิดว่ายังเป็นหน้าของการเก็งกำไรอยู่นะครับเพราะว่าในแง่ของตลาดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับก็เลือกเป็นในการเก็งกำไรในหุ้นรายตัวละกันนะครับตัวที่ผมสนใจนะครับในวันนี้เนี่ยตัวแรกนะครับจะเป็นตัวของ
ค่ะ
Jazz นะครับหรือว่าตัว Jasmine International นะครับ
ค่ะ เก็งกำไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวของ
ค่ะ
Jazz นะครับ ในช่วงเช้านะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาทดสอบแนวต้านสำคัญที่เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับบริเวณ เจ็ดจุดห้าห้า นะครับที่ในแง่ของการพิจารณาจากวอลุ่มนะครับที่เข้ามาในช่วงเช้าเนี่ยถือว่ามีแรงซื้อเนี่ยกลับเข้ามานะครับเพราะนั้นในช่วงบ่ายนะครับตัวของ Jazz เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะทะลุผ่านแนวต้านสำคัญของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับกลับขึ้นไปได้แล้วข้อดีของแจ๊สนะครับในรอบที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าแจ๊สเนี่ยไม่ได้ทำโลใหม่เกิดขึ้นนะครับหรือจุดต่ำเกิดขึ้นเพราะนั้นตอนนี้นะครับตัวของแจ๊สเนี่ยถ้าสามารถทะลุผ่าน เจ็ดจุดห้าห้า ขึ้นไปได้นะครับจะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด แล้วก็ แปด บาทนะครับในภาพใหญ่นะครับแจ๊สมีโอกาสที่จะขยับไปได้ถึง แปดบาทห้าสิบ ถึง แปดจุดหกศูนย์ เลยครับผม
ค่ะ จุด stop loss อยู่ที่
สำหรับในแง่ของตัวแจ๊สนะครับระยะสั้นนะครับให้ดูแนวรับที่ เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับถ้าการทดสอบเส้นสองร้อยวันแล้วไม่ผ่านนะครับหลุด เจ็ดจุดสามศูนย์ จะเป็นจุดคัดลอสนะครับสำหรับการเก็งกำไรในตัวแจ๊สครับ
ค่ะ ค่ะ เก็งกำไรต้องมีจุด stop loss ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ
ครับตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของอิชิตันนะครับ
โอ้อิชิลงมาเยอะนี่มีโอกาสกลับตัวแล้วเหรอคะ
ครับทีนี้ในแง่ของภาพใหญ่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิชิตันตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นการย่อลงมานะครับที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบใหญ่นะครับแล้วก็เริ่มมีสัญญาณกลับตัวในทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เราสนใจนะครับสำหรับตัวของอิชิตันนะครับก็คือตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับที่มีการยกตัวสูงขึ้นนะครับในระยะสั้นนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นตัวของอิชิตันนะครับคาดหวังการดีดตัวนะครับในช่วงสั้นได้นะครับโดยมีแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับกับ ยี่สิบสาม บาทเป็นแนวต้านในระยะสั้นครับการเก็งกำไรนะครับอิชิตันในแง่ของความเสี่ยงนะครับหลุด ยี่สิบเอ็ด บาทเนี่ยอาจจะต้อง stop loss ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าในแง่ของภาพเนี่ยยังเป็นลักษณะของการปรับตัวลดลงอยู่เพราะนั้นถ้ายังไม่ผ่าน ยี่สิบสอง บาทขึ้นไปเนี่ยในแง่ของความเสี่ยงของตัวอิชิตันยังมีโอกาสที่จะทำ new low เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าการเก็งกำไรในรอบนี้เนี่ยสิ่งที่เราสนใจก็คือ indicator เริ่มส่งสัญญาณในเชิงบวกเกิดขึ้นครับผม
ค่ะ ถ้าหากว่าหลุด ยี่สิบเอ็ด ลงมานี่แนวรับถัดไปเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ แนวรับถัดไปคงต้องดูแถวแถว ยี่สิบ หรือว่า สิบเก้าจุดห้า เลยนะครับสำหรับอิชิตันครับ
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมีจุด stop loss นะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าไม่ฟื้นตัวจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้เปิดสายค่ะ มาที่สายแรกนะคะ สายคุณสวัสดิ์เข้ามารอแล้วนะคะ คุณสวัสดิ์สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าขออนุญาตสลับไปสายอื่นแล้วกันนะคะ สายถัดมาค่ะ คุณวุฒิพงศ์ค่ะ เชิญค่ะ
ฮัลโหลครับเอ่อสอบถามหุ้น เอ เค อาร์ ครับ เมื่อวันพุธ
ค่ะ
volume เข้าเยอะมาก แล้วก็เมื่อเช้าขายทิ้งไปแล้ว
ค่ะ
คิดว่าถ้าจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งเข้าได้ไหมอะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ ในเชิงเก็งกำไร เอ เค อาร์ นะคะ
เอเค อาร์ นะครับ
ค่ะ เข้าไปได้ไหมคะ เช้านี้ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับสำหรับตัวของ เอ เค อาร์ นะครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เอ เค อาร์ ก็คือเป็นลักษณะของการดีดตัวขึ้นมานะครับทดสอบจุดสูงสุดเดิมนะครับที่เคยทำไว้บริเวณ นะครับ
ค่ะ
บริเวณ สองจุดแปดสี่ นะครับที่เคยทำเอาไว้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ในแง่ของการเก็งกำไรนะครับในตัวของ เอ เค อาร์ เนี่ยผมคิดว่าแนวต้านที่ สองจุดแปดสี่ นะครับน่าจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็ระยะสั้นยังมีความเสี่ยงที่จะย่อตัวลงนะครับดูแนวรับนะครับที่ สองจุดหกศูนย์ กับ สองจุดห้า นะครับถ้าตัวของ เอ เค อาร์ เนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับอาจจะเป็นจังหวะในการกลับเข้าไปซื้อใหม่นะครับแต่ถ้าหลุดสองจุดห้าศูนย์
ค่ะ
จริงๆเนี่ยผมคิดว่าควรจะขายออกไปก่อนนะครับเพราะว่าในแง่ของการเก็งกำไรอาจจะเป็นลักษณะของการจบรอบครับผม
ค่ะมาต่อที่สายคุณมนค่ะ คุณมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากสอบถามเรื่องแนวรับของตัวสามชัยนะคะ
ตัวย่อคือตัวอะไรคะ
เอส เอ เอ็ม ค่ะ
ค่ะ ขอแนวรับของตัว เอส เอ เอ็ม นิดนึงนะคะ
ครับ
แนวรับแนวต้านนะคะ เราจะมาดูกันค่ะ ราคาหน้ากระดานตอนนี้ สองบาทสี่สิบสตางค์ไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนะคะ
ครับสำหรับตัวของแซมนะครับในแง่ของการลงในรอบนี้นะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือเป็นการฟื้นตัวในระยะสั้นนะครับขึ้นมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยนะครับสิบกับยี่สิบวันบริเวณ สองจุดสี่แปด ถึง สองจุดห้าศูนย์ นะครับแต่ว่ายังไม่ทะลุผ่านนะครับเพราะนั้นในแง่ของความเสี่ยงนะครับตัวของสามชัยสตีลหรือว่าตัวแซมเนี่ยยังไม่มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นรอให้ ในแง่ของความเสี่ยงนะครับมีโอกาสที่จะย่อลงไปแถวแถว สองจุดสองศูนย์ นะครับหรือว่าสองบาทในภาพระยะยาวนะครับเพราะนั้นรอให้เกิดสัญญาณซื้อทะลุผ่าน สองจุดห้า ก่อนนะครับน่าจะเป็นจังหวะที่ดีกว่านะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าผ่าน สองจุดห้า ได้นะครับตัวของแซมจะมีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด อีกสักครั้งหนึ่งครับเพราะนั้นรอให้ทะลุผ่าน สองจุดห้า น่าจะดีกว่าสำหรับตัวของแซมครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณแมวค่ะ คุณแมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอออยากทราบตัวเจลนะคะเออมีมีรับไปแล้วบาทหนึ่งค่ะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออไม่ทราบว่าราคายังยังสามารถไปต่อได้ไหมคะ
ค่ะ ในเชิงกลยุทธ์นะคะสำหรับตัวของเจลเองรับมาที่บาทหนึ่งตอนนี้บาทสิบเอ็ดสตางค์ค่ะ โฮต่อได้ไหมคะ
ครับสำหรับตัวของเจลนะครับสิ่งที่ น่าสนใจนะครับในช่วงสามในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานะครับก็คือการขึ้นนะครับหยุดนะครับขึ้นนะครับแล้วก็หยุดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเฝ้านะครับสำหรับการเก็งกำไรในตัวเจลก็คือวันจันทร์นะครับ เจลบังคับนะครับต้องขึ้นต่อนะครับถ้าวันจันทร์ตัวของเจลเนี่ยไม่ขึ้นนะครับเป็นจังหวะขายนะครับเพราะว่าในแง่ของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการเป็นขึ้น พักนะครับขึ้นแล้วก็พักเพราะนั้นวันจันทร์บังคับว่าเจลเนี่ยต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นถ้าวันจันทร์ไม่ขึ้นนะครับเป็นสัญญาณขายครับผม
ค่ะอ่านะคะมาต่อที่สายคุณสวัสดิ์ค่ะขอเป็นสายสุดท้ายนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอยากถามอยากสอบถามตัว บี เอ ครับผม
ค่ะซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทครับผม
เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบบาทพอดีครับยี่สิบบาท
ยี่สิบนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับตัวของ
ขออนุญาต
บี เอ นี่ทาง ซี เอ็ม บี เป็น Co Underwriter ด้วยนะครับเพราะนั้นขออนุญาตตอบในเชิงทางเทคนิคนะครับก็ ตัวของ บี เอ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการลงมาทดสอบแนวรับนะครับที่บริเวณ ยี่สิบ แต่ว่าในแง่ของตัว volume เนี่ยยังมีแรงขายอยู่นะครับเพราะนั้น บี เอ นะครับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับก็คือการลักษณะของการ มีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือ ในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นเพราะนั้นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับ บี เอ นะครับถ้า ลงมานะครับหลุด ยี่สิบ บาทเนี่ยก็ต้องให้รอการไซด์เวย์นะครับสร้างฐานที่บริเวณ ยี่สิบ หรือว่า สิบเก้าจุดห้า ก่อนนะครับถึงจะเป็นจังหวะที่ดีของเขานะครับแต่ถ้ายัง
ค่ะ
ไม่มีการฟื้นกลับขึ้นไปเหนือ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคิดว่ายังไม่ใช่สัญญาณการกลับเข้าไปซื้อสำหรับตัวของ บี เอ ครับ
ค่ะเป็นเชิงเทคนิคนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะขออนุญาตมาดูตัวปตทให้หน่อยนะคะตอนนี้สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะอีกนิดนึงจะสี่ร้อยแล้วค่ะคุณธีรศักดิ์ประเมินยังไงคะ พีทีที
ครับ สำหรับตัวของปตท.นะครับในระยะสั้นเนี่ยเราก็คิดว่า สามร้อยเก้าสิบ นะครับถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีแรงขายเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า ถ้ามีการลงนะครับไปแถวแถวสามร้อยแปดสิบ หรือว่า สามร้อยเจ็ดสิบแปด เราคิดว่าเป็นจังหวะสำหรับการกลับเข้าไปซื้อใหม่นะครับเพราะนั้นระยะสั้นดูที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ครับถ้าถึง เป็นจังหวะขายทำกำไรก่อนนะครับแล้วก็ลงมารับคืนที่บริเวณ สามร้อยแปดสิบ น่าจะยังมีโอกาสย่ออีกสักครั้งหนึ่งครับ
พี ที ที จี ซี ด้วยนะคะเห็นราคาก็ฟื้นตามกันขึ้นมาโอกาสจะไปจริงๆมีไหมคะตัวนี้
ตัวของ พี ที ที จี ซี นะครับในแง่ของการฟื้นตัวนะครับรอบนี้นะสิ่งที่ต้องระวังก็คือ
ค่ะ
ถ้าทะลุผ่านนะครับ หกสิบสองจุดห้า เนี่ยขึ้นมาได้นะครับผมคิดว่า หกสิบสี่ นะครับยังเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมีแรงขายในช่วงสั้นเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเป็นลักษณะของการฟื้นตัวจากบริเวณ ห้าสิบแปด บาทขึ้นมาที่ หกสิบสี่ ผมคิดว่าน่าจะผ่านยากครับเพราะนั้นถ้ามีต่ำกว่า หกสิบ นะครับหรือว่า ห้าสิบเก้า นะครับ หกสิบสี่ เป็นจังหวะขายที่น่าสนใจครับผม
ค่ะดูปตท.สผ.ให้ด้วยนะคะ มาที่พีที
สำหรับตัวของปตท.สผ.นะครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับในแง่ของแรงซื้อที่เกิดขึ้นบริเวณ
อีพีค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตรงนี้นะครับปตท.สผ.นะครับสิ่งที่อาจจะมีโอกาสนะครับฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับก็คือการขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในแง่ของการลงมาของปตท.สผ.เนี่ยเราเริ่มเห็นแรงซื้อนะครับที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เกิดขึ้นเพราะนั้นคาดหวังนะครับการขึ้นไปแถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ยังได้อยู่ครับแต่ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เนี่ยถ้าถึงนะครับคิดว่าเป็นจังหวะขายนะครับเพราะว่าลักษณะยังในแง่ของการฟื้นตัวนะครับยังมีโอกาสที่จะย่อลงไปอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะมากำหนดกลยุทธ์ย้ำการส่งท้ายวันศุกร์แบบนี้นะคะตอนนี้เซ็ตเปิดทำการซื้อขายแล้วค่ะคุณผู้ชมคะย่อตัวติดลบไม่ถึงหนึ่งจุดนะคะที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า จุดค่ะคุณธีรศักดิ์คะกำหนดกลยุทธ์ต่อเลยค่ะ
ครับในแง่ของตัว Set Index นะครับสิ่งที่ตอนนี้นะครับตลาดเนี่ยกำลังเกิดขึ้นก็คือยังเป็นลักษณะของการ sideway ในกรอบแคบนะครับโดยที่ volume เนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นอยู่ระหว่างการเลือกทางนะครับระหว่างการทะลุผ่านแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับขึ้นไปทดสอบ high เดิมที่ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็มีโอกาสที่จะไปแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับในขณะที่แนวรับสำคัญนะครับซึ่งเป็น แนวรับที่เราคิดว่าในแง่ของความเสี่ยงที่ต้องระวังก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับถ้า Set Index หลุด หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะครับจะมีโอกาสลงไปแถวแถว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับแล้วก็ความเสี่ยงใหญ่ที่ต้องระวังก็คือ New Low ที่เคยทำไว้รอบที่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ อาจจะมี New Low ใหม่เกิดขึ้นครับผม
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะก็ต้องลุ้นว่าจะมี New Low หรือว่า New High
ก็
นะคะ
คาดหวังว่าอาจจะมี New High นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของทางเทคนิคตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าในแง่ของการฟื้นตัวนะครับยัง
ค่ะ ค่ะ
ต้องระวังอยู่นะครับ
ค่ะ New Low นี่คือต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งแรงใจเชียร์ให้มี New High นะคะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์
ก็ครับผม
ซี ไอ เอ็ม บี นะคะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณธีรศักดิ์ได้นะคะในช่วงบ่ายวันศุกร์แบบนี้และเปิดสายปรึกษาหุ้นด้วยใครที่เป็นแฟนคลับของคุณธีรศักดิ์นะคะก็อย่าลืมค่ะมาเกาะหน้าจอตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสองนะคะแล้วก็โทรเข้ามาพูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ได้ค่ะวันนี้หมดเวลาในช่วงภาคบ่ายแล้วนะคะแล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วยขอให้พักผ่อนกันอย่างมีความสุขวันจันทร์กลับมาบู๊กันใหม่นะคะต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะวันนี้คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี หมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ